สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Daddy Lada อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Daddy Lada จะมาสอนเพื่อนๆพับจรวดกระดาษหรือเครื่องบินกระดาษนะครับ แบบที่ร่อนไกลร่อนนานนะครับ อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับผม สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ลักษณะเครื่องบินก็จะเท่ๆหน่อยนะครับผม ทรงนี้คุณพ่อลดาชอบมากนะครับ โอเค ก่อนเริ่มนะครับยังฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Lada ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราพับกระดาษ แนวตั้งนะครับ ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับผม เล็งให้ดีนะครับ เมื่อดีแล้วก็ให้เรารีดกระดาษนะครับผม จากนั้นให้เราเปิดออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้พับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับผม พับครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อได้ดังนี้แล้วนะครับ หันด้านที่สามารถเปิดได้เข้าหาตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับ ปลายด้านบนและปลาย ด้านมุมขวานี้นะครับ เป็นแนวทะแยงลักษณะแบบนี้นะครับ พับเฉียงลงมาเลยนะครับ อันนี้ต้องอาศัยความแม่นยำนิดนึงนะครับ เล็งดีๆนะครับ เมื่อตรงแล้วเราก็รีดนะครับ โอเค แล้วก็เปิดออกนะครับผม ด้านซ้ายก็ทำเช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็อ้ากระดาษออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้พับ มุมด้าน ขวานะครับ ลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ ให้ขนานกับ รอยที่เราพับไว้นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็รีดนะครับ โอเค ด้านซ้ายก็ทำเช่นกันครับผม พับลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วเราก็เปิดออกนะครับผม มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตบริเวณมุมบนขวานะครับ แล้วให้เราอ้าตรงนี้ออกนะครับผมจากนั้นให้เราดัน มุมด้านบนลงนะครับ และพับมันลงนะครับตาม รอยที่เราได้พับไว้เมื่อก่อนหน้านะครับ พับลงนะครับ อันนี้พอได้ลักษณะนี้เราให้เรารีดบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงกลางก่อนนะครับแล้วค่อยรีดด้านข้างนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเรารีดด้านข้างก่อนแล้วมารีดตรงกลางกระดาษมันจะ มันจะยับนะครับ ด้านซ้ายก็ทำเช่นกันครับ เปิดด้านมุมออกนะครับ แล้วก็ดัน ดันมุมบนลงนะครับ แล้วก็รีดตรงกลางก่อนนะครับผม แล้วก็รีดมุมซ้ายมุมขวานะฮะ จะได้กระดาษในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับ มุมตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับขึ้นมาด้านบนนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ ด้านซ้ายเช่นกันครับพับมุมตรงนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับบริเวณ มุมด้านขวานี้นะครับพับเฉียงครึ่งมานะครับผม อ่าก็รีดให้ตรงนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็ให้เราพับ พับลงมาลักษณะนี้นะครับ จะได้กระดาษ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราพลิกกระดาษนะครับ ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับจากนั้นก็พับมุม เหมือนลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ให้ขนานกับแนวรอยที่เราพับไว้นะครับผม เมื่อตรงแล้วก็รีดให้เรียบครับ ข้างซ้ายด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้พับครึ่งหนึ่งนะครับ พับมาครึ่งหนึ่งตามแนวรอยที่ เราพับไว้ก่อนหน้าฮะ พับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ด้านซ้ายด้วยนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราพับ ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ให้พับมาหาด้าน นะครับ ที่ตรงนี้เป็นร่องตามแนวรอยที่พับนะครับ อย่าไปพับฝืนนะครับ ถ้าเราไปพับฝืนนี่กระดาษมันจะ มันจะพับ มันจะยับบริเวณนี้นะครับ ตามแนวรอยที่เราพับแล้วไม่ฝืนมือนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้เรา เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มเท่แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ กับปากกานะครับ มาวัดนิดนึงนะครับ โอเค โดยเราจะวัดประมาณสองเซนติเมตรนะครับ อ่า วัดจากด้านหัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณสองเซนติเมตรนะครับ เราไม้บรรทัดเลื่อนดูนะครับ ตรงไหนพอดีสองเซนติเมตร ด้านนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่า พอได้สองเซนติเมตรแล้วเราทำเครื่องหมายไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็มาทำด้าน ปลายหางเสือนะครับ สองเซนติเมตร สองเซนนะครับ เมื่อกี้พอระดาวัดผิดใช้อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ถึงสองเซนนะฮะ แล้วก็ให้เราเอาไม้บรรทัดนะครับ ขนาบไว้นะครับผม จากนั้นพับ มันลงมาเลยครับ ตามแนวของไม้บรรทัดที่เราวางไว้ครับ แล้วก็รีดให้เรียบนะฮะ อ่า โอเค อีกด้านหนึ่งก็พับลงเช่นกันนะครับ ด้านนี้แต่ daddylada ไม่วัดแล้วนะครับ ก็จะพับให้มันตรงกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม รีดให้เรียบนะฮะ อ่า นี่ครับปีกจะลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ว่าบริเวณปีกเนี่ย มันจะมีกระดาษสองแผ่นนะครับ ให้เราพับ แผ่นด้านบนนะครับ ขึ้นมานะครับ โดยให้ปลายแหลมนะครับ ชนกับบริเวณมุมบนนี้นะครับ อ่า
ติดไว้นะ
แล้วก็รีดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็ พับขึ้นเช่นกันนะครับ ในส่วนที่อยู่ ด้านนอกนะครับ เสมอกับปลายนะครับผม แล้วเราก็รีดนะฮะ อ่า นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่องบินจรวด อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ที่สามารถร่อนไกล และร่อนนานได้นะครับ นี่นะครับ ทรงนี้เท่มากเลยนะครับผม อ่า เพราะ daddylada ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กัน ใต้คลิปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง daddylada ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ